สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ป่านเพิ่งกลับมาจากการไปฉีดวัคซีนเข็มที่ สอง มาค่ะ ในที่สุดป่านก็ finally fully vaccinated เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับป่านก็คือจากนี้ก็จะใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจมากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่าประสิทธิภาพของวัคซีนเนี่ยน่าจะทำงานได้ดีมากขึ้นค่ะ วันนี้ป่านนะคะก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าการฉีดวัคซีนเข็มที่ สอง ของป่านเนี่ยมีขั้นตอนอะไรยังไงมั่งค่ะ เพราะว่าวิธีในการแบบว่าเข้าไปฉีดวัคซีนของป่านในครั้งแรกกับครั้งที่สองอะไม่เหมือนกัน ก็คืออย่างที่ทุกคนรู้เนาะว่าครั้งแรกกับป่านจะเข้าไปฉีดแบบ walk in แต่ครั้งที่สองเนี่ยป่านเลือกที่จะลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ก่อนแล้วถึงจะเข้าไปฉีดค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรีวิวการฉีดวัคซีนเข็มที่ สอง ของป่านให้ฟังนะคะ ก่อนอื่นเลยป่านก็ขออัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ประเทศอังกฤษสักเล็กน้อยก่อนค่ะ ก็คืออย่างที่ทุกคนทราบดีนะคะว่าในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยประเทศอังกฤษเนี่ยได้ลดมาตรการคลายล็อกดาวน์ลง แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างปกติ ก็คือว่าโรงเรียนก็เปิดตามปกติ มหาลัยก็เปิดตามปกติ แล้วก็ไม่ได้บังคับให้ทุกคนเนี่ยจะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาแล้วนะคะ แล้วก็มันก็ผ่านมาเป็นระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม เดือน จนกระทั่งเมื่อต้นเดือนธันวานี้ค่ะ หลังจากที่โควิดสายพันธุ์โอไมครอนเนาะได้เกิดขึ้น แล้วก็เข้าใกล้ช่วงฤดูหนาวด้วย ซึ่งเขามีการคาดการณ์ว่าช่วงฤดูหนาวเนี่ยอากาศมันจะเย็น แล้วก็จะทำให้คนเนี่ยติดโควิดกันได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมค่ะ แถมในช่วงฤดูหนาวเนี่ยยังอาจจะป่วยเป็นไข้หวัดกันได้ง่ายอีก นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้รัฐบาลอังกฤษเนี่ยประกาศให้ทุกคนกลับมาสวมใส่หน้ากากอนามัยอีกครั้ง โดยเฉพาะตอนที่อยู่ในพื้นที่สาธารณะ ในรถเอ่อในห้างสรรพสินค้าหรือในที่ชุมชนนะคะทุกคนก็ต้องกลับมาสวมใส่หน้ากากอนามัยหมด เพราะเขาใช้คำว่า compulsory เลยนะคะ ไม่ใช่เป็นการให้กลับมาสวมใส่หน้ากากอนามัยโดยสมัครใจค่ะ แต่เป็นการบังคับให้กลับมาสวมใส่หน้ากากอนามัยทำให้ตอนนี้หน้ากากอนามัยในหลาย ๆ ที่ก็เริ่มขายหมดเร็วขึ้นค่ะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยหันกลับมาซื้อหน้ากากอนามัยกลับไปสวมใส่อีกครั้งก็เลย เท่าที่ป่านรู้สึกนะ เหมือนรู้สึกว่าตอนนี้การหาซื้อแมสอะมันเริ่มกลับมายากขึ้น แต่เดี๋ยวก็ต้องดูอีกต่อไปว่าเขาจะมีการเอาของเนี่ยกลับเข้ามาเติมสต็อกยังไงบ้างค่ะ ส่วนในเรื่องของโควิดสายพันธุ์ใหม่โอไมครอนนะคะ ที่ตอนนี้กำลังเป็นที่แบบว่าเป็นกังวลไปทั่วโลกเลยสำหรับประเทศอังกฤษเองก็พบว่าผู้ติดเชื้อสายพันธุ์โอไมครอนแล้วที่ลอนดอนนะคะ ประมาณ สาม คนเมื่อหลายวันก่อน แล้วหลังจากนั้นก็มีจำนวนเพิ่มขึ้น แต่ว่าการเพิ่มขึ้นของผู้ติดเชื้อของสายพันธุ์ใหม่เนี่ยมันยังเพิ่มขึ้นไม่เยอะ รอบนี้รัฐบาลของเขาเนี่ยน่าจะจัดการได้ดีพอสมควรนะคะ เพราะว่าอ้างอิงจากที่เขาออกมาให้สัมภาษณ์นะคะว่าอังกฤษเนี่ยรอบนี้สามารถรับมือสถานการณ์ได้ดีขึ้นกว่าประเทศอื่นเลย เพราะว่ามีการฉีดวัคซีนที่มีประสิทธิภาพเร็วกว่าประเทศอื่น แล้วก็ อังกฤษเนี่ยได้ผ่านช่วงระบาดหนักๆเมื่อปีที่แล้วมาเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาก็คือมีประสบการณ์แล้วก็มีมาตรการในการรับมือที่ค่อนข้างแน่นอนค่ะทำให้เขารู้ว่าถ้ารอบนี้มันเกิดการระบาดขึ้นอีกเนี่ยเขารู้ว่าจะต้องจัดการกับมันยังไงบ้างและเขาก็มั่นใจมากว่าเขาเนี่ยน่าจะสามารถรับมืออยู่ค่ะและนั่นก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า คร่าวๆในระหว่างนี้นะคะต่อไปป่านจะมารีวิวให้ฟังว่าการฉีดวัคซีนแบบที่ต้องนัดล่วงหน้าไปก่อนของป่านเนี่ยทำยังไงบ้างสำหรับวัคซีนเข็มที่สองที่ป่านได้นะคะก็คือยังเป็นไฟเซอร์ตัวเดิมเหมือนกับเข็มแรกเลยค่ะเพราะว่าที่เนี่ยเขาไม่ฉีดสูตรไขว้กันนะคะสำหรับการจองเข้าไปฉีดวัคซีนที่ประเทศอังกฤษนะคะเราก็สามารถทำได้ผ่านการเข้าไปในเว็บไซต์ของรัฐบาลแล้วก็กรอกหมายเลข เอ็น เอช เอส number ของเราลงไปนะคะมันก็จะขึ้นมาให้เลือกเลยว่ามีสถานที่ฉีดที่ไหนใกล้เราบ้างแล้วเราสะดวกเข้าไปฉีดวันไหนเวลาไหนเราก็เลือกเวลาที่เราสะดวกเข้าไปฉีดวัคซีนแล้วพอถึงวันก็สามารถเข้าไปได้เลยค่ะซึ่งในตอนแรกเนี่ยป่านก็ตั้งใจจะทำวิธีนี้เหมือนกันแต่ว่ามหาลัยป่านเนี่ยก็ได้มีการบริการให้จัดศูนย์ฉีดวัคซีนใกล้มหาลัยเพื่อบริการนักศึกษาแล้วก็สตาฟภายในมหาลัยเหมือนกันค่ะแล้วเขาก็ได้มีการส่งอีเมลมาเชิญให้เข้าไปฉีดวัคซีนป่านก็เลยเลือกที่จะจองเข้าไปฉีดวัคซีนกับทางมหาลัยแทนค่ะเพราะว่ามันใกล้กว่ามากก็คือคลินิกอยู่หน้ามหาลัยนี้เองโดยเว็บไซต์มหาลัยเนี่ยก็คือจะมีรายละเอียดให้เลือกเหมือนกับของเว็บไซต์ของรัฐบาลเลยแต่จะต่างกันตรงที่ว่าเราไม่สามารถเลือกสถานที่ฉีดได้ค่ะเพราะว่าเขาเลือกมาให้แล้วเป็นที่ที่ใกล้ที่สุดที่อยู่ตรงมหาลัยแล้วก็แต่ว่าเราจะเลือกเวลาได้ค่ะว่าเราจะเข้าไปฉีดเวลาไหนเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะส่งอีเมลมายืนยันเราว่าแบบคุณได้บุ๊กเวลานี้ไว้แล้วนะค่ะหลังจากนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือรอเวลาเข้าไปฉีดวัคซีนอย่างเดียวเลยค่ะพอถึงวันเข้าไปฉีดวัคซีนนะคะเขาก็แนะนำว่าให้เราควรไปล่วงหน้าสิบห้านาทีก็คืออย่างป่านเนี่ยจองเข้าไปฉีดตอนสี่โมงครึ่งป่านก็เลือกไปตั้งแต่ช่วงสี่โมงสิบห้าถึงสี่โมงครึ่งได้เลยเพื่อแบบว่าจะได้ไม่แออัดค่ะแล้วพอไปถึงนะคะก็จะเจอเจ้าหน้าที่ด่านแรกเลยเขาก็จะถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนว่าเราได้ทำการนัดไว้ไหมฉีดวัคซีนเข็มแรกหรือเข็มที่สองถ้าฉีดเข็มที่สองแล้วเข็มแรกเนี่ยได้รับวัคซีนเมื่อไหร่เราก็เอาเจ้าใบสีฟ้าใบเล็กๆอันนี้นะคะที่ป่านได้ตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยยื่นให้เขาดูแล้วเขาก็จะไปดูว่าวันแรกที่เราได้ฉีดวัคซีนเนี่ยคือวันไหนพอเขาเห็นแล้วว่าครบแปดอาทิตย์หลังจากที่ฉีดวัคซีนอันแรกนะคะเขาก็ถึงว่าจะให้เราเนี่ยเข้าไปยืนต่อคิวรอฉีดวัคซีนเข็มที่สองได้ค่ะ แล้วก็คือทุกอย่างก็คือเหมือนเดิมมันเกิดขึ้นเร็วมากอีกแล้วเพราะว่าพอถึงคิวป่านเนี่ยป่านก็แค่เข้าไปนั่งแล้วก็ยื่นเจ้าใบนี้เหมือนเดิมนะคะให้กับคุณหมอหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาสอบถามอาการเบื้องต้นเช่นว่าเคยสัมผัสผู้ป่วยโควิดไหมมีอาการโควิดก่อนมาหน้านี้ไหมประมาณนี้ค่ะแล้วก็มีแพ้ยาอะไรไหมด้วยหลังจากนั้นก็คือถ้าเรายืนยันหมดเขาก็จะเริ่มดำเนินการฉีดวัคซีนให้เลยซึ่งป่านก็ได้ขอเขาเนี่ยอัดวิดีโอในระหว่างฉีดวัคซีนมาด้วยนะคะเขาหัวเราะนิดหน่อยแต่ว่าก็อนุญาตให้ฉีดได้ค่ะขอแค่ไม่เห็นหน้าเขาเท่านั้นเอง แล้วก็พอฉีดวัคซีนเสร็จนะคะ เขาก็จะเขียนข้างล่างนี้ให้ว่าเข็มที่สองเนี่ยเราได้วัคซีนเป็นวัคซีนอะไรหมายเลขอะไร แล้วก็เป็นวันที่เท่าไหร่ค่ะ หลังจากนั้นคือเขาก็จะให้มาพร้อมกับใบนี้ ซึ่งใบนี้นะคะเป็นเหมือนคู่มือค่ะ ในการรับวัคซีนแล้วก็คือจะบอกว่าหลังจากฉีดวัคซีนเนี่ยเราอาจจะมีอาการข้างเคียงอะไรบ้าง อาการส่วนมากส่วนน้อยเป็นไง ก็คือจะเหมือนกับใบรอบที่แล้วที่ได้ตอนวัคซีนเข็มแรกค่ะ หลังจากนั้นเขาก็จะให้เราเนี่ยเข้าไปนั่งพัก สิบห้า นาที พอครบกำหนดเวลาเราก็สามารถออกแล้วก็กลับบ้านได้เลยค่ะ ส่วนอาการหลังจากฉีดวัคซีนนะคะ ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงแล้วค่ะ หลังจากได้รับวัคซีน ตอนนี้ก็ยังไม่มีอาการอะไรนะคะ ไม่มีอาการปวดอาการเจ็บ แล้วก็ยังขยับแขนได้อย่างสบายค่ะ เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าวันต่อๆไปเนี่ยป่านจะมีอาการปวดแขนหนักมากเหมือนวันแรกไหม หรือว่าจะมีอาการท้องเสียไหมค่ะ ซึ่งถ้าสมมติว่ามีต่อท้ายคลิปก็แปลว่ามี แต่ว่าถ้าไม่มีต่อท้ายคลิปก็คือถ้าคลิปจบเลยก็แปลว่าไม่มีอาการอื่นใดนอกจากนี้แล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้ค่ะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตอนที่ป่านลงวิดีโอในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย